จ้าว่าสันเพิ่นว่านะคะ น้อง อ่าน้องนวัดพงษ์นะคะก็ได้หายคิดถึงจังซี่นะนะคะ เว้านัวหัวม่วนกันไปตัวเนาะค่ะ อ่าเพื่อหายเหงาเนาะค่ะ เอ ไอ เพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาหายเหงานะคะ <coughs> พี่ๆน้องๆที่บ่เคยรู้จักกันจังซี่ก็ได้มาพบปะพูดคุยกันนะคะเนาะ ได้ทำความรู้จักกันอยู่กับบ้านเพิ่นขอจงได้เมตตา เขียดอีโม อย่างอายนี่นะพี่ตุเนศคนสวยคนงามนะคะสโลแกนเพิ่น <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องสาวคนสวยนะคะ เก่งด้วยนะคะ ก็มายืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะยาเนตโอคาริสนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเด้อค่ะ มีคำยันนะคะ น้องคนชัยก็สวัสดีน้องกาญจนานะคะ น้องตุ๊กกี้ก็สวัสดีน้องยานะคะยาย แล้วก็น้องขวัญชัยก็สวัสดีน้องอ้น สวัสดีครับ น้องอ้นมาสันเพิ่นมานะสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะ <coughs> เขย่าต้นมา <laughs> กระดาต้นกึมๆเลยมันบ่ <laughs> ก็จะได้เวลาแล้วนะคะลำลาแล้วนะคะลำพูดออกพูดเขาดูๆนะคะ เดี๋ยวกับปกตินะคะ กินกาแฟ รอคนอ่านคอมเมนต์ <laughs> กินกาแฟถ่ายได้เห็นนะคะ <laughs> ย่ำใดพี่ก็อ่านแต่นามสกุลบ่ถึกนะคะ อ่า ดวงตาไม่ขึ้นเลยค่ะว่าสันดวงตาพี่เป็นประจำนะคะน้องพี่ มาแล้ว <laughs> มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น้องกาญจนาก็สวัสดียามเช้าพี่ไพวันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพลอยนะคะพลอยคำจันทร์นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะคำหวานพอสมควร <laughs> นะคะ น้องขวัญชัยก็นะคะ ก็สวัสดีครับนะคะ สวัสดียามเช้าน้องนวัดพงษ์นะคะ แล้วก็คุณสำราญนะคะ ก็สวัสดีน้องนวัดพงษ์ด้วยนะคะ ลูกอ้นจ้านะคะ คุณสาครเด้อนะคะ อ่าปังมาก อ่าตาเก้าหน่วย <laughs> ตา <coughs> ตาเก้าหน่วยบ่น้องพี่พี่เห็นหกหน่วยอ่าหัวใจแดงจึ้งครึง <laughs> แดงใจวายถูกใจน่าหล่อนนะคะ สืบกาแฟเวลานะคะสะสมเวลาอยู่นะคะ อ่าเพิ่นกับเป็นคนอุตรดิตถ์นะคะ เป็นเจ้าเหนือเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง <laughs> นะคะ น้องธนิพาก็สวัสดีน้องทุกคนเด้อนะคะก็อยากอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เพื่อนเมนมานะคะก็อยากอ่านให้ครบจังสี่นะเนาะคะน้องธนิพาก็สวัสดีคุณพี่ไพวันนะคะ แล้วก็คุณปราณีก็สวัสดีพี่ไพวันดียามเช้านะคะ น้องนางสวัสดีจ้า สวัสดียามเช้า วันใหม่นะคะ เป็นเป็นนางเอกมาเป็นคนแรกเลยวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเมนมาให้พี่อีก มาก่อนโมเป็นนางเอกมาก่อนโมเป็นนางเอกจ้า เก้าอายกะเฝ้ารอฝน เดียนเก้าอายกะเฝ้าทวิน เดียนสาวสุดที่รักนะคะ แล้วก็อ่าเป็นเพราะสภาพอากาศแมนอยู่นะคะเดี๋ยว เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนะคะเอามา ลมนั้นกะพัดผ่าน ลองไปลองมากันที่ห้องนะคะสวัสดีจ้านะคะคุณกับมาส่งกำลังใจขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคุณวันนีจันตีนะคะ อ่าน้องวีก็สวัสดียายตุ๊กกี้ อ่าแสดงว่าแม่เนตรไม่เห็น เราไปก่อน <laughs> เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่กับทักทายแล้วนะคะเห็นอยู่นะคะเห็นอยู่ นะคะแล้วพี่ปานุวันนะคะเพิ่นเอามาแจกนะคะ อ้น ทอดไข่ด้วน <laughs> หิวเข่าแล้ว พี่นางลำพันธ์หิวถึง <laughs> ขออภัยนะคะที่อ่านไม่อ่านไม่ทันนะคะน้องน้องขวัญชัยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่รัก <laughs> นะคะแล้วก็น้องพานุวันนะคะก็สวัสดีพี่ตีด้วยนะคะจากน้องนางลำพันธ์เด้อนะคะ น้องอ้นก็ส่งสติกเกอร์อมยิ้ม <laughs> มาให้ขอบนาสิทธิ์หรือยังพี่ตุ๊กกี้ประสันพันวานะคะคุณพี่ยายตุ๊กกี้นะคะแล้วก็น้องอยู่เงียบก็สวัสดีคุณสาครนะคะ อ่าแต่ตอนนี้น้องพานุวันนะคะคุณพี่ไพวันก็สวัสดีครับน้องอ้นวสันต์พันวานะคะ น้องพานุวันก็สวัสดีน้อง อรุณพัฒน์นะคะเกียนางก็สวัสดีอ่าพี่วันคนสวยของน้องวสันต์พันวานะคะหวานค่ะหวาน <laughs> น้องอุบลก็สวัสดี อ่าน้องสมรักนะคะน้องสมรักก็มาส่งกับแม่วาลีนะคะน้องนุชก็อ่าสวัสดีคุณอรุณพัฒน์วสันต์พันวานะคะอ่าสวัสดีคุณขวัญชัยนะคะจากน้องอรุณพัฒน์เด้อไม่เห็น แต่ข้อความอ๋อเห็นแต่ข้อความอ๋อ มีปัญหาอยู่นะมีปัญหาอ่าคันพี่มีปัญหาพี่นะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะไปเนาะเอาให้นี่เหมือนกันเด้อ ขอบคุณมากเลยนะคะอ่าน้องวันพี่ไปหากับข้าวน้องพานุวันก็สวัสดีน้องอ้นนะคะน้องสมรักก็อ่าไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะว่าสันแป๊บว่าสันเพิ่นว่าจ้าจ้าน้องเสียงมันบ่เห็นเปิด ไม่ไม่มีคอมเมนต์ของน้องนางเลยแต่แต่อีกหนึ่งเครื่องมีอยู่นะคะมีอยู่ จ้านะคะเข้าใจโยนน้องวีนะคะไปขึ้นรอ พี่เลยนะคะน้องไปเปิดบ้านรอเลยนะคะเพราะว่าพี่ก็รถก็ อ่าหอมแก้มพี่นางสองทีจ้าว่าสันเพิ่นว่าขอหอมแก้มจากสองเทียเนี่ยว่าสันเพิ่นว่า <laughs> น้องอภรพันธ์ก็สวัสดีน้องพานุวัฒน์เพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับดาวตกนะคะขอบคุณหลายๆนะคะอ่าสำหรับกำลังใจนะคะ น้องมนคนฟินแลนด์นะคะเอาเป็นว่า <laughs> นะคะผู้ใดเนาะภาษาอังกฤษมาอีกแล้วเนี่ยค่ะอ่าสวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจ อ่าให้นะจ้าประสันเพิ่นว่า อ่า สวัยเลย โอ้จอสว่างสวัยแสดงเป็นของน้องนวัดพงษ์ผู้เดียวนะคะเกนางก็สวัสดีแม่สาครนะคะบ่เห็นนะคะ เฮ็ดไปสู่อย่าง สิบ่ได้ปิดเคียงลงไหมบ่น้อง คุณสุเนศด้วยนะคะ คุณปราณีนะคะ สวัสดีน้องตุ๊กกี้นะคะ น้องตุ๊กกี้ น้องตุ๊กกี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้องยายตุ๊กกี้เด้อนะคะ บัดว่าผลเทมา เสียงห้องก็ได้ยิน น้องนั้นปันว่าเกิดมาใหญ่มาน้ำกันผลเด้นะคะ ความหักความแพงกันเนาะหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเพิ่นว่านะคะและแม่วาลีนะคะ น้องนุชก็สวัสดีคุณอรุณพัฒน์วสันต์เพิ่นว่านะคะสวัสดีคุณขวัญชัยนะคะ จากน้องอรุณพัฒน์เด้อเพื่อความ อ่า มั่นคงและถาวร <laughs> นะคะสวัสดียายตุ๊กกี้นะคะ จากพี่ตีผาภูมิเด้อค่ะนะน้องอรุณ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะเพิ่นมาแต่โดนเราที่เพิ่นหัวตะสีอานพอนะคะ <laughs> น้องน้องผานุวันนะคะ ก็ มอบสติกเกอร์นะคะอ้นก็สวัสดีทักทายน้องกาญจนานะคะ น้องพานุวันก็สวัสดีทักทายน้องสายทิพย์นะคะ น้องสายทิพย์ก็สวัสดีน้องเก๊นางจากสารนครอุบลนะคะ ยายตุ๊กกี้ก็สวัสดีสวยนะคะ น้องปราณีก็ มาให้กำลังใจขอบคุณมากเลยนะคะ น้องปราณีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ น้องนวัดก็สวัสดีน้องปราณีนะคะ หัวใจแดงจึ้งครึง <laughs> แดงใจวายถูกใจน่าหล่อนนะคะ สืบกับสวัสดีน้องธนิดานะคะ แล้วก็น้องพานุวันก็สวัสดีน้องธนิดาเช่นเดียวกันนะคะอ่าต้องลงพื้นที่จ้านะคะ แมนอยู่นะคะเพิ่นมีหน้าที่หลายอย่างนะคะสำหรับน้องวีนะคะเป็น แสดงว่าเคียงนั้นมีปัญหาแล้วนี่เนาะ คุณกาญจนามากหรอบ่ น้องน้องน้องนุชนะคะน้องนุชคนสวย <laughs> นะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่ยุทธจ้าวสันเพิ่นมานะคะ แล้วก็น้องจีนางก็นาสิทธิ์หรือยังพี่ตุ๊กกี้วสันเพิ่นมานะคะคุณพี่ยายตุ๊กกี้นะคะ แล้วก็น้องอยู่เงียบก็สวัสดีคุณสาครนะคะ อ่าแต่ตอนนี้ไม่เห็น แต่ข้อความอ๋อเห็นแต่ข้อความอ๋อ มีปัญหาอยู่นะมีปัญหา อ่าคันพี่มีปัญหาพี่ขัดนะแต่ว่าติดขัดอย่างเดียวคือพี่ได้ใส่มือเรียนนะคะใส่มือเรียนคอมเมนต์นะคะ ก็เลยบ่ฮู้คือกันนะคะอ่าขอบคุณสนิพาค่ะประสันเพิ่นว่าครับ <laughs> ครับลืมเลย <laughs> จะแยกออกบ่ออกแล้วนะคะมีแต่แต่สุภาพสตรีหลังสวัยเลย โอ้จอสว่างสวัยแสดงเป็นของน้องนวัดพงษ์ผู้เดียวนะคะเกนางก็สวัสดีแม่สาครนะคะน้องธนิดานะคะก็อ่า จ้ายินดีรักๆกอดๆทุกท่านทุกคนนะคะเพิ่นว่านะคะน้องเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ น้องตีนะคะก็สวัสดีน้องอมพรพันธ์นะคะ จ้า น้องเกนางจากสารนครอุบลค่ะ <coughs> เสียงพี่ก็เฮงแต่บ่ดีมื้อนี้เอาทำไมพี่เห็นโปรไฟล์แต่ของน้องก็คือกินแนวไหม เลยไปหากับข้าวนะคะอ่าพอดีมีปิ้งไก่นะคะปิ้งไก่ปิ้งหมูจังซี่นะอยู่ อ่าบัดทีนี้ก็เลยไปอันนั้นอยู่รอเจ้าของบ้านแม่นบ่ขอบคุณหลายๆที่นอนรอนะคะ <laughs> ได้ยินแต่อ่าเสียง ภาษาอังกฤษมาอีกแล้วน้องนางลำพันธ์เนี่ยค่ะสวัสดีอ่าคุณลำพันธ์วสันต์เพิ่นว่านะคะคุณภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะคะขอบคุณหลายๆนะคะอ่ามีเนาะจะเป็นจังไดเพิ่นก็จังบ่ดันมาเนาะค่ะก็บ่ฮู้คือกันบ่พอมื้อนี้กับมื้อหน้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ